ขณะที่ในต่างจังหวัดได้มีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเช่นเดียวกันโดยมีข้าราชการและประชาชนร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง ไปเริ่มกันที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะได้ร่วมกับกองพลปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานจัดโครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่นักเรียนวิวัฒน์พลเมืองจำนวนร้อยรูปณวัดสิงห์สุทธาวาสตำบลโพสังโฆอำเภอค่ายบางระจันเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเทรากำลังพลของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวนเก้ารูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพร้อมวางพานพุ่มถวายราชสักการะและกล่าวคำถวายราชสดุดี ขณะที่เทศบาลตำบลห้วยโพอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกาฬสินธุ์จัดงานเกษตรกษัตริย์กราบพระบาทถวายพระพร ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และงานประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวชาวนาไทยห้วยโพประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในงานมีการแข่งขันเกี่ยวข้าวนวดข้าวและจัดแสดงผลงานของกลุ่มผลิตภัณฑ์ข้าวต่างๆ ทางด้านจังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรมทำปุ๋ยหมักจากผักตบชวาในโครงการกำจัดผักตบชวาและวัชพืชในลุ่มแม่น้ำบางขามเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบริเวณประตูน้ำวัดท่าช้างตำบลบ้านชีอำเภอบ้านหมี่โดยมีหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและคณะครูนักเรียนเข้าร่วม ส่วนที่จังหวัดศรีสะเกษร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดและโรงพยาบาลศรีสะเกษเปิดรับบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลโดยมีข้าราชการทหารตำรวจและประชาชนร่วมบริจาคโลหิตเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและผู้ยากไร้ในพื้นที่ต่างๆ และที่วิทยาลัยเทคโนโลยีโพลิเทคนิคลานนาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่คณะผู้บริหารครูบุคลากรและนักศึกษาจากสถานศึกษากลุ่มอาชีวะเอกชน สิบ แห่งร่วมกิจกรรมโครงการอาชีวะเอกชนสร้างคนสร้างชาติเฉลิมพระเกียรติ ห้า ธันวามหาราชโดยถวายราชสดุดีหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์และปฏิญาณตนเป็นประสบกนิกรที่ดีและร่วมบริจาคโลหิตให้กับสภากาชาดไทย ปิดท้ายกันที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะมีการจัดกิจกรรมผู้ต้องขังในเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์มีโอกาสพบปะพูดคุยและแสดงความกตัญญูต่อพ่อในโครงการกอดพ่อเฉลิมพระเกียรติ ห้า ธันวามหาราชเพื่อให้ผู้ต้องขังมีกำลังใจปฏิบัติตนเป็นคนดีของสังคมภายหลังพ้นโทษซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่น